สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวังคีรีฟาร์มนะครับ วันนี้ออกมาอยู่ กลางทุ่งเลยครับ EP แรกนะครับสำหรับการดักกุ้งนะครับ วันนี้ผมจะมาดักกุ้งตอนกลางวันนะครับ มาเทสเหยื่อแล้วก็ที่ดักกุ้งแล้วก็มาดูว่าหมาย ของเรานี่จะมี ตัวหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้จะดักสัก10 หลังนะครับ ก็หมายก็มี ประมาณนี้นะครับ ข้างหลังแล้วก็ สระของ เซียนบิวนะครับ เดี๋ยวจะลองดักดู สระนี้ดูก่อนเนาะ ผมก็ไม่เคยดักนะครับครั้งแรกนะติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันจะได้ตัวไหมนะครับไปเลยครับไปดักกุ้งกัน วันนี้ผมก็ใช้เป็นมุ้งนะครับ เป็นมุ้งดักกุ้งนะครับ ลองไว้สัก3หลังนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ก็ไม้นี่เป็นสระนะครับแล้วน้ำแห้งเนาะ พวกอาเขาสูบน้ำทางข้าวโพด ก็ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่าผมก็ไม่เคยมาดักนะครับลองสุ่มๆไว้สัก3หลังนะเดี๋ยวน้อง บอกว่าให้ไปตรงห้างนู่นน้ำมันแห้งนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ไปตรงห้างนู้นดูนะครับไปเพื่อนไปต่อครับ โอ้โหกว่าจะมุดลงมาได้เพื่อน <laughs> น้ำมาดิ เจ็บเลย นะ ลงมาจนได้ครับ เดี๋ยว ตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับ ลองสักหนึ่งหลัง ตรงมุมนี้แหละนะครับ ตรงหัวกะโหลกสูบน้ำเนี่ย จะมีหรือเปล่า ปลาเพื่อนๆ เห็นไหม น่าจะมีปลาช่อนครับปลาช่อนมัน สวบลูกปลาอยู่เมื่อกี้ ลุ้นกัน รองเท้าผมหยิบมาผิดคู่เด้ ใส่คู่นี้ลื่นนะ เป็นไร ครั้งแรก ก็มีอุปสรรคเสมอ เลยต่อ ย้ายหมายมาห้างตะบิวครับ บรรยากาศ ทุ่งนา โอ้ พี่งูกันปลาด้วยครับเนี่ย ผมจะลงไปใส่ข้างล่างนะครับใส่เลาะคลองไปเรื่อยเนาะ นี่แหละ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ น่าจะ มีลุ้นอยู่ไป เดี๋ยวลงก่อน ดักเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ก็ ช่วงนี้น้ำมันแห้งนะครับ เห็นน้าบอกว่าช่วงที่น้ำมันเยอะๆนะเข้ามาดักกันก็พอได้อยู่นะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็น ละแวก คลองน้ำเย็นนะครับที่เขาเรียกตรงนี้นะครับ ในส่วน ผมจะมาเก็บอีกกี่ชั่วโมงนะ ก็น่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับผมจะลองดักตอนกลางวันก่อนนะครับ แล้วค่อยดักที่กลางคืนนะครับ ตอนนี้ผมมาเทสเหยื่อนะครับถ้าเหยื่อตัวเนี้ยตอนกลางวันมันเข้าดีกลางคืนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนของเหยื่อนะครับ เหยื่อเนี่ย ผม จะใช้เป็น ลำแล้วก็ หัวหารนะครับลำคั่วนะครับ แล้วก็หัวหารปลาดุกนะครับ แค่นี้นะครับผสมกันนะลองตัวนี้ดูก่อนนะครับแล้วผมก็จะค่อยๆขยับ ใน YouTube มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ทำ หลายๆสูตรนะครับก็ ผมก็จะทำทดลองอย่างนี้แหละทำแล้วก็ดักให้เพื่อนๆดูไปทีละสูตรทีละสูตรนะครับว่าสูตรไหนมันได้เยอะกว่ากันนะครับผมก็จะลองทำตาม เพื่อนๆแนะนำมาใน YouTube ไปแหละนะครับเพราะว่าผมชอบ สไตล์การ ดักกุ้งแบบนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกประมาณสัก 4-5 โมงเย็นนะครับเรามาเก็บกันนะครับว่าจะมีตัวไหม ไปครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงครึ่งนะครับ16 นาฬิกา ได้เวลาที่เราจะไปเก็บ ที่ดักกุ้งแล้วนะครับมาลุ้น กันว่าจะมีตัวไหมนะครับ อยู่ข้างล่างครับตรงนี้อยู่ ใส่อยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 หลังนะครับไป กันเลยครับ
ลงยังไงเนี่ย
โอ้น้ำเย็นมาก โอ้โคตรเย็นเลย
วันนี้อากาศเย็นด้วย
ก็เยอะเท่าไหร่
เข้าแต่ไม่เยอะ
ครับหลังแรกถือว่ามีตัวกุ้งอยู่ เดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อนนะครับ นิดนึง ต่อ ฝั่งนี้ไม่เข้าเลย บิวมันใส่ข่ายเนี่ย
ได้เยอะไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ สงสัยโดนมัน กวนน้ำมันอะตอนที่ ใส่ข่ายปลาซิวอะ ตอนไอ้หลังอยู่ไกลๆอย่างงู้นน้ำตื้นๆอะ เนี่ยมันเริ่มเข้านะขนาดใส่
อืม
ถ้าแช่ทั้งคืนน่าจะได้เยอะอยู่ เดี๋ยวเอาไปใส่สระใหญ่ เพราะเหยื่อมันยังเหลือ
ทีนี้ก็พอก้อยแล้ว
นี่ สดๆเลยครับ
ตัวใหญ่ด้วยนะ
ตัวใหญ่นะเนี่ยขนาด ใส่แป๊บเดียวเอง นี่ก็พอได้อยู่ หลายๆหลังนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมไปเอาอันนั้นก่อนหลังสุดท้าย ฝั่งนี้บิวมันไล่ปลาซิวอยู่ตรงนี้ไง มีตัวอยู่นะครับ แต่ไม่ถึงกับเยอะนะ
อืม
เพราะว่าผมดักกลางวันเนาะไม่ได้ดักแช่ดักประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะดักประมาณ5 โมงเช้าอ่ะ
เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ใช่อีกเหลือ อีก4เลย4 หลังไปลุ้นกัน
ไป
4 หลังครับ
ประตูทางเข้า อู้ตายค่ะ
มีไหมเอ่ย
โอ้
นี่ดักแป๊บเดียวนะเนี่ย
กุ้งโคโยตี้
ถือว่ามีตัวอยู่ครับ ดีเด้ดีเด้ พอได้ครับ ปลาซิวก็ได้
อืม
แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เนาะในสระ ไม่เหมือนอยู่คลองนะไป ขึ้นเข้าแบบนี้ หลังเข้าดี
อืมเออมีแต่กุ้ง
แต่กุ้งมันตัวไม่ใหญ่อะ เข้าอยู่ครับ ตรงนี้กุ้งเน้นๆเลย
อืม อืม
มันอยู่ที่บางจุดนะ นี่ใส่ในสระ ของเสี่ยบิว ไม่ค่อยโดนครับ หลังนี้ ก็เดี๋ยวไปดูสรุปที่บ้านนะครับว่าดัก แป๊บเดียวนะมันได้เยอะขนาดไหนครับเดี๋ยวไปเทดูที่บ้านครับ ว้าย เนี่ยมันบิวมันคล้ายไส้กวนมันเดี๋ยวตีน้ำตำนี่ โอ้โหกิน
เดี๋ยวเอาขาไปยิงขึ้นกันยิงปากมันไม่กิน
ตัวน้อย
เอามากินนะ หมดยัง
มีกุ้งมั้ยมัน
ไม่รู้ดิ
หมดยัง
มีมันที่กินมันเป็น
โอ้
คือแบบนี้
นะครับ ดักกุ้งตอนกลางวันนะครับ
กุ้งกลางวัน
ดักแป๊บเดียวเองนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เหยื่อก็โอเคนะครับเหยื่อนี่ยังเหลือเยอะเลยครับยังไม่หมดไม่ยุบเลยนะครับเพราะว่าผมไปเก็บมาเร็วมาก ก็ดักตั้งแต่ประมาณช่วงเที่ยงๆนะครับที่ไป
ก้อยหรือเปล่า
แล้วก็ ถามก่อนเขาจะกินกันไหม <laughs> ไม่กินเราก็จะเอาลงบ่อเรานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะดักเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปดักกุ้งเรื่อยๆเลยครับตอนนี้จะเป็นช่วงดักกุ้งนะครับเพราะว่าน้ำคลองเริ่มแห้งนะครับกุ้งมันเริ่ม
เดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ตาย
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อกุ้งไปลงก่อนครับไปแล้วครับ